สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า นะคะ ในวันนี้นะเราจะมาเปิดไพ่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดไพ่ดูพลังงานของใครคนหนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะ ในหัวข้อแรนดอมที่ว่าความรู้สึกของเขาในวันนี้วันที่ไม่มีคุณ ความรู้สึกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ของเขาคนนะคนเนี้ย คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้อ่ะคนคนที่คุณยังรู้สึกถึงอะค่ะ คนที่คุณยัง ยังเหมือนกับอยู่ดีๆ ภาพของคนคนนี้ก็ตัดขึ้นมาในหัวคุณอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของคนคนนี้อ่ะในวันที่ไม่มีคุณอยู่ข้างกายแล้วตอนนี้เป็นเช่นไร โดยผ่านไพ่ทาโร่เด็กนี้นะคะ พลังงานแรนดอมสามารถรับชมได้ตลอดเลยนะคะ ไม่จำกัดสถานะของคุณแล้วก็วันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะ แต่พลังงานแรนดอมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงจะดีกับคุณที่สุดนะ ให้รับไว้แค่พลังงานที่รู้สึกดีเท่านั้นนะคะ มาดูความรู้สึกของคนคนนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานคนคนนี้เลยค่ะ อยากบอกอะไรผ่านไพ่ทางแรนดอมนี้ สื่อออกมา อขออภัยค่ะ สื่อออกมาได้เลยนะคะ มา ขอให้ไพ่ช่วยสื่อช่วยบอกความรู้สึกของเขาคนนั้นในวันนี้วันที่ไม่มีคุณอยู่ข้างกายแล้ว ขอพลังงานด้วยค่ะ มาขึ้นธาตุดิน Seven of Pentacles รอ คนคนนี้รอนะคะ รอการติดต่อ รอโอกาส รอจังหวะ ความมั่นคง ไพ่ใบแรกขึ้นธาตุดิน คือการรอ เดท เอ่อ ไม่ว่าจะจบกันไปนานแค่ไหน ไม่ว่าจะจบกันในรูปแบบใด ชัดเจนไม่ชัดเจนค้างคาหรือว่าเคลียร์กันได้ คนคนนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่า มันมันจบทางกายอะค่ะ แต่ความความผูกพันอะมันไม่ได้จบ จบไปเอ่อกับการที่จะใช้คำว่าอะไรดี คือทางกายจบจริง แต่ทางใจมันยังไม่จบนะคะ เดทเป็นพลังงานของคนที่จบกันไปแล้วชัดเจนนะคะ ยุติความสัมพันธ์ห่างหายจากกันนานแล้วค่ะ ขึ้นเดทขนาดเนี้ย Queen of Wands อันนี้ผู้อ่านมองว่ามันเป็น passion ที่พวกคุณยังมีต่อกันนะ คนคนนี้ยังรู้สึกว่าคุณคือคนที่มีแรงดึงดูด ว่าคนว่าคุณคือคนที่มีความน่าสนใจ คุณเป็นคนที่อยู่ในหัวคนคนนี้ดูหน้าไพ่นะคะเนี่ย มันมันคือ พลังงานธาตุไฟมันคือ เขาเรียกอะไรอ่ะผู้อ่านนึกนึกไม่ออก คือมันมันอธิบายไม่ได้อะค่ะ มันมันคือความที่มันตัดไม่ได้ตัดไม่ขาด คล้ายๆกับน้ำมันเป็นด้านของ passion ความรู้สึกแรงดึงดูด ที่ยังรู้สึกถึงกัน คุณเป็นคนที่มี passion กับใจคนคนนี้มาก พลังงานณเวลานี้นะคะ ไพ่ออกมานี่ ค่อนข้างที่จะ จะให้พูดว่าไงดีเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูไพ่ใบต่อไปก่อน ขึ้น Six of Swords มันมีเรื่องของระยะทาง มันมีเรื่องของการเดินทาง เป็นไปได้ว่าคุณกับคนคนนี้ อยู่ไกลกันมาก ฟิล คนละจังหวัด ไกลมาก หรือต่างประเทศ ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลกันเนี่ย ในรูปเนี่ยค่ะ คือมันเหมือนกับว่าทุกมนุษย์ทุกคนอ่ะ มันมันจะต้องดำเนินชีวิตไปอ่ะ ดำเนินชีวิตไป ต้องต้องอยู่ต่อ ต้องไปต่อ ต้องใช้ชีวิตต่ออ่ะ แต่ในด้านความรู้สึกอ่ะ มัน มันยังต้องการที่จะมีโอกาสได้มาเจอ มาเจอ มาพูด มาคุยกัน อันนี้คือ คือมัน มันเหมือนกับว่ายังรู้สึกมีความหวังค่ะ ถึงแม้จะต้องจาก แต่มันก็ยังรู้สึกว่าสักวัน หรือ หรือความอะไรอ่ะ หรือความรู้สึกในใจลึกๆอ่ะ มัน มันจะแบบ จะต้องมีโอกาสได้วนมาหากัน มาเจอกันอีก จะต้องได้เจอกันสักวันหนึ่ง ใช้คำนี้ได้นะคะ อันนี้เพราะ เพราะเรามาดูความรู้สึกของคนคนนี้ไง ว่าคนคนเนี้ย ในวันที่ไม่มีคุณแล้วเนี่ย เป็นเช่นไร ยังผูกพันกับคุณมากนะ เอาจริง สองเหรียญ บางอารมณ์นะคะ คนคนนี้ก็มีความรู้สึก Two of Pentacles มีความรู้สึกลังเลอะ ตามหน้าไพ่เห็นไหม จะ จะไปข้างหน้า หรือจะ หรือจะอยู่กับที่ หรือจะถอยหลัง ไอ้อยู่กับที่เนี่ย มันก็คือจุดศูนย์กลางอยู่แหละ แต่ว่าพลังงานไพ่ใบนี้คือ เอ่อ สองเหรียญ คือยัง ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะ ไปข้างหน้าแบบไม่ต้องสนใจอะไรเกี่ยวกับคุณเลยไหม หรือยังคิด อยากจะติดต่อทักทายพูดคุยกับคุณอยู่ คือความลังเลอะค่ะ คนเราถ้าเกิดว่ามัน มัน มัน มันชัดเจนกับตัวเองได้จริง มันจะไม่ลังเลถูกไหม แต่คนคนนี้ยังมีความลังเล ทั้งๆที่จบกับคุณไปแล้วอะ ทั้งๆที่ก็รู้ว่าณเวลาเนี่ยมัน มันอาจจะไม่มีโอกาสเลยที่จะได้พูดได้คุย ได้เจอได้เจอคุณอะไรใดๆก็ตามอะ ปฏิสัมพันธ์ไม่มีเข้าใจความเป็นจริงอะค่ะว่าว่าจบ ตัวจบใจไม่จบ feel อย่างเงี้ย คนคนนี้ค่อนข้างลังเลนะคะ แสดงว่าคนคนนี้ในหัวนะ ในหัวหรือบางช่วงเวลาที่คนคนนี้เป็นอารมณ์ของคนที่ คือคนเรามันจะมันจะมีจังหวะ <coughs> ขออภัยนะคะ มันจะมีจังหวะที่รู้สึก ดิ่ง ถูกไหมคะ คือไม่ว่าต่อให้ใครคนเราจะเข้มแข็งแค่ไหนนะ แต่บางช่วงจังหวะ มันจะมีความรู้สึกแบบ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกนอยขึ้นมาแบบอธิบายไม่ถูก ใช้คำว่า sensitive ก็ไม่เชิงนะคะผู้อ่านนึก นึกไม่ออกนะว่าจะเปรียบ เปรียบกับคำพูดอะไรที่จะมาอธิบายในด้านของความรู้สึกอะ ก็ประมาณประมาณว่า sensitive นี่แหละค่ะ บางทีอาจจะไปเห็นสื่ออะไรที่มัน มันเคยเป็น moment ดีๆ ระหว่างคุณกับคนคนนี้ไง feel แบบเคยนั่งกินข้าวร้านนี้ด้วยกันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะได้ผ่านจุดนั้นอีกครั้ง หรืออาจจะได้ไป ที่ตรงนั้นอีกครั้งแล้วมันทำให้ภาพจำเก่าๆอ่ะ ที่เคยมี moment ดีๆกับคุณอ่ะ มันฉายขึ้นมาในหัวคนนี้ของคนคนนี้อีกครั้งอ่ะ ในเวลาที่ไม่มีคุณแล้วอ่ะ อารมณ์ค่อนข้าง ใช้คำว่าโหลดได้ไหมคะ คืออารมณ์แบบ มันเป็นเหมือนเหมือนคนที่ ปากอาจจะปฏิเสธนะ ปากอาจจะแบบ no สน no care ไม่ได้สนใจ อ๋อเหรอเออดีแล้วเขาโชคดีไปมีใหม่อะไรไอ้คือพูดไปเรื่อยแต่ใจมันไม่ใช่อะ ปากอย่างใจอย่าง เป็นไปได้นะคะ เอ่อแปดดาบ อืม คนคนนี้นะ พอเวลาคิดถึงคุณนะ จะเป็น feel ของคนที่เก็บตัว กักขังตัวเอง ไม่ไม่มีใครมาขังคนคนนี้นะ แต่คนคนนี้เลือกที่จะขังตัวเอง มันมันเหมือนกับว่าคนคนนี้รู้อะถ้าเกิดว่าอารมณ์นึกถึงคุณอะมันจะเป็นแบบเนี้ย ฉะนั้นคนคนนี้พอมีห้วงเวลาหรือจังหวะอะไรที่ทำให้หวนนึกถึงคุณอะ จะพยายามอยู่คนเดียว จะจะไม่ไปอยู่ในที่ที่คนหมู่มากหรือหรือไม่ไม่ให้ใครอยู่ใกล้ จะจะเป็น feel ของคนเก็บตัวเลย เพราะรู้ว่าอารมณ์ตัวเองจะดิ่ง อาจจะเป็น feel ของคนที่แบบเวลาคิดถึงคุณก็เปิดเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ย รู้ว่าคุณชอบเพลงนี้ก็ฟังเพลงที่คุณชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนคบกันอาจจะทำเป็นไม่สนใจ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณชอบฟังเพลงแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า จริงๆแล้วเปล่าเลย เก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียดของคุณ แล้วณเวลาเนี่ยคนคนเนี้ยก็มานั่งเครียดคิดถึงคุณ ค่อนข้าง ผูกพันกับคุณมากนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วมีแต่เรื่องของความรู้สึก ไพ่ธาตุไฟ ไพ่ธาตุลมขึ้นเยอะเนี่ย แสดงว่าไพ่ธาตุดินคือความมั่นคง คนคนนี้ ยังยังยังเหมือนมีหวัง ยังเหมือนมีหวังว่าจะได้เจอได้เจอได้พูดได้คุยกับคุณอีกครั้ง ในในทุกช่วงจังหวะของชีวิตที่ใช้ไปในแต่ละวัน พลังพลังของคนคนนี้เหมือนกับว่าเออไม่ใช่พลัง ความรู้สึกของคนคนนี้เหมือนกับว่า จะต้องมีโอกาส จะต้องได้ เจอคุณ จะต้องได้คุยกับคุณ จะต้องได้พูดได้เคลียร์หรืออะไรก็ตามอะถ้าพวกคุณจบกันไม่สวยนะ คนคนนี้เหมือนเหมือนเป็น feel ของคนที่รู้สึก อยากเคลียร์ แต่ไม่กล้า ความคิดน่ะ อยากเคลียร์แต่ว่า จะให้ทักหาจะให้ติดต่อไม่ณเวลานี้นะคะ เพราะว่ามีพลังงานแปดดาบแล้วก็สองเหรียญอะแสดงว่าคนคนนี้มีความกลัวในใจ อาจจะกลัวว่าคุณจะไม่คุยด้วยเลย อาจจะกลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเลย หรืออาจจะกลัวอะไรก็ตาม ที่มัน มันเป็นการคือคนคนนี้เหมือนกับคิดไปก่อนนะคะ มโนไปก่อนว่า คุณจะปฏิเสธ อะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นพลังงานของคนขี้ขลาดยังไงไม่รู้นะคะ ขออนุญาตนะ โอ้โห พูดเรื่องขี้ขลาดมาเลย The Moon ดิ่งมาก คนคนนี้ค่อนข้างดิ่ง อารมณ์ตกกลางคืนนะคะ เน้นเลยนะ ช่วงกลางคืนนะ ยิ่งเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะ คนคนนี้ดีไม่ดี ผู้อ่านมองว่าน่าจะทั้งคู่ ทั้งคุณและคนคนนี้ น่าจะเป็นคนที่มี sixth sense ทั้งคู่ ระดับไหนไม่ว่านะคะ แต่เอาเป็นว่าพวกคุณน่าจะยังสื่อถึงกันได้ เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นนะ แล้วไพ่ The Moon Deck เนี่ย มันเป็นรูปพระจันทร์เห็นไหมคะ คนคนนี้ ชอบมองดูดวงจันทร์นะ เวลากลางคืนแล้วเห็นหน้าคุณ กระต่ายนี่คือหน้าคุณนะ ภาพคุณนะคะ จะมีความสุข ในเวลาที่ ได้รู้สึกถึงคุณ แต่จะต้องเป็นมุมที่อยู่คนเดียวนะ ส่วนตัวจริงๆนะ ถ้าคนคนนี้มีคนใหม่แล้ว คนคนนี้ก็เลือกที่จะ เอ่อ อะไรอะ ต้องต้องหามุมอะค่ะ หาห้องหาจังหวะที่แบบ คือคือต้องการความเป็นส่วนตัว จนบางทีอาจจะทำให้คู่ของคนคนนี้มีความรู้สึกแปลก คือคนคนนี้จะจะ คือคนเราความรู้สึกอะ คนอยู่ใกล้มันสัมผัสได้นะ ว่าว่าคู่ของเรามันแปลกๆ ทำไมจะต้องปลีกตัวไปอยู่คนเดียว ทำไมจะต้องแบบเข้านอนเร็ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้นอนนะ แต่ไอการเข้านอนนั่นคือการการได้ได้มีเวลาพื้นที่ส่วนตัว มันจะทำให้คู่รู้สึกระแวงได้นะคะ เอาจริง ซึ่งคนคนนี้ก็รู้นะ แต่ด้วยอารมณ์ที่มันยังยังผูกพันกับคุณนะคะ อารมณ์ที่มันยังมีต่อคุณเยอะอะ The Moon นี่มันไพ่ใหญ่นะ พลังงานค่อนข้างแรงนะคะ แสดงว่า คนคนนี้ตกกลางคืนคิดถึงแต่คุณ โดยเฉพาะคืนพระจันทร์เต็มดวง บางทีคุณก็รู้สึกถึงคนคนนี้นะ พวกคุณอาจจะรู้สึกถึงกัน แล้วก็ฝันเห็นกันได้ เป็นได้ทั้งคุณแล้วก็คนคนนี้ คนคนนี้สื่อมาถึงคุณ เวลาที่คิดถึงคุณ มัน มันถึง จิตน่าจะแข็งนะ จิตน่าจะแรง การที่คนเราฝันเห็นอีกคนนึงได้ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน แล้วถ้าบางเคสบางท่านนี่อยู่ห่างกันมาก แสดงว่า จิตของคนที่ส่งมาต้องค่อนข้างแรง ค่อนข้างแข็ง อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกนะคะ ไม่ได้บอกว่าคนคนนี้พยายามส่งอะไรที่มันไม่โอเคมาให้คุณไม่ใช่นะ อันนี้คือความรู้สึกอย่างเดียวนะคะ พลังงานนะ ภาพ คือไพ่มันขึ้นชัดนะคะ ไพ่มันขึ้นชัดแล้ว The Moon เด็กนี้ค่อนข้างมีพลัง ผู้อ่านมองหน้าไพ่แล้วค่อนข้างมีพลังนะ ในความมืดยังมีแสงสว่าง แสดงว่ามี มีพลังงานทั้งด้านสว่างแล้วก็ด้านมืดนะคะ Six of Pentacles คนคนนี้พยายามทำบุญนะ ทำบุญบ่อยมาก มั่นใจว่าช่วงนี้คนคนนี้ทำบุญบ่อยมาก คือคำว่าทำบุญไม่จำเป็นต้องเข้าวัดอย่างเดียวนะคะ ทุกอย่างที่มันจะเป็นการให้ผู้อื่น ช่วยเหลือคนอื่น ใน ในทุกๆเรื่องทุกๆด้าน เพื่อที่จะให้กุศลตรงเนี้ย มันทำให้ได้เจอคุณแบบ แบบ แบบเซอร์ไพรส์อะ แบบปาฏิหาริย์อะ แบบที่แบบ อะไรอะ ไปเดินห้างแล้วเจอกัน ถ้าคุณยังอยู่ในประเทศเดียวกันนะคะ คือแบบไปเจอกันในที่สาธารณะ อ่า ในที่ที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย บังเอิญไปเจอคุณในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย คือ คืออยากได้โอกาส พยายามทำบุญเพื่อที่จะร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเปิดโอกาสให้หน่อย เปิดทางให้หน่อย ช่วยผมหน่อย ช่วยฉันหน่อย อยากจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกับคุณ อ้อนวอนขอพรทุกอย่างอะค่ะ เป็น เป็นฟีลคนวิงวอนนะ เป็นฟีลคนวิงวอน แล้วคนคนนี้มีความรู้สึกผูกพันกับคุณมากนะ พลังงานขึ้นเลขหก พวกคุณน่าจะมีความผูกพันกันมานาน อาจจะมีการสานสัมพันธ์กันมายาวนานค่ะ ถึงจะจบกันไปแล้วเนี่ย ถึงต่างคนต่างจะไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วเนี่ย แต่ แต่ความรู้สึกลึกๆใน ในห้วงของคนคนเนี้ย ที่เรามาทำคลิปวันเนี้ยมัน ไพ่แต่ละใบมันออกมามันชัดนะคะ มันชัด คนคนนี้ทำบุญเหมือนหวังผลนะ พูดตรงๆเลย หวังผลจริงค่ะ เพราะว่าหวังผลให้กุศลผลบุญที่ทำเนี่ย มัน มัน มันทำให้เขาหรือเธอได้มีโอกาส ได้พูดได้คุยเจอเจอกับคุณอีกครั้งอะ พลังงานนะคะ พลังงานธาตุดินมา หลายใบแล้วนะ คนคนนี้ยังรู้สึกมั่นคงกับคุณนะ ในด้านของความรู้สึกนะคะ แต่ทางกายพวกคุณน่าจะ เป็นคนอื่นคนไกลกันไปแล้ว ต่างคนต่างไปมีชีวิตของ ของตัวเองอะค่ะ ไปอยู่กับสิ่งที่มี ไปอยู่กับคนปัจจุบัน ถ้า ถ้าต่างคนต่างมีคนใหม่ไปแล้วนะคะ อันนี้คือเรามาดูความรู้สึกของคนคนนี้นะ ทรมานนะคะ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ทรมาน ทรมานใจนะ คือ คือทางกายคนคนนี้ไม่ได้เป็นอะไรหรอก ปกติค่ะ ทางกาย แต่ว่าทางใจไม่ใช่นะ ทางใจนี่คือ ไม่มีความสุข เป็นฟีลของคนน่าชื่นอกตรม โอ้โห คุณพระ The Lover ใบที่เก้า กำลังจะดูอยู่ว่าจะเปิดแค่เก้าใบไหม หรือจะเปิดเพิ่ม คนคนนี้รักคุณนะคะ เนี่ย The Lover แล้ว The Lover เด็กนี้มันคือสองคนน่ะ แล้วมันเป็นรูปหัวใจคุณดูสิ ไม่ต้องบรรยายอะค่ะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องเลย คนคนนี้รักคุณ ยังรักคุณ ใจยังมีแต่คุณนะ ถ้าคนคนนี้มีคนใหม่ไปแล้ว ผู้อ่านมีความรู้สึกเห็นใจคู่คนใหม่ของคนคนนี้ ซึ่งคู่ของคนคนนี้ก็สัมผัสได้ ว่าแฟนตัวเองอะ ยัง ยังผูกพันกับคนเก่าอยู่ เจ็บนะคะ ตัวอยู่กับเรา แต่ใจอยู่กับคนอื่นนี่มันเป็นอะไรที่ ที่ทรมานสุดๆเลยนะ อันนี้ผู้อ่านขอ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่า คือใจไม่ได้อยู่กับคนปัจจุบันเลย ใจอยู่ที่คุณทั้งดวงอะค่ะ ทั้งใจอะ คนคนนี้ฝากมาบอกเลยนะคะ ฝากบอกคุณเลย แล้วก็ให้คุณรู้เลยอะ ในวันที่ไม่มีคุณแล้วเนี่ย คนคนนี้เป็นเช่นไร คนคนนี้รักคุณนะ ไพ่มันชัดเลยนะคะ The Lover เออเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ คนเรานี่ จะต้องสูญเสียก่อนจริงๆนะคะ ถึงจะเรียนรู้นะ จะต้องพลัดพราก จะต้องจบ จะต้องจาก จะต้องเจ็บปวด ถึงจะเข้าใจว่า ใครคือคนที่ใช่ ใครคือ คือ คือคนที่ฉันต้องการอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกของเขาในวันนี้วันที่ไม่มีคุณอยู่ คนคนนี้ใจมีแต่คุณค่ะ รักคุณ มา ขอเปิดไพ่เพิ่มดีกว่า เพิ่งเก้าใบเอง ขอดูต่อนะคะ Queen of Swords เหมือนคนคนนี้ตั้งใจแล้วนะคะ มุ่งมั่นมาก คิดทบทวนไตร่ตรอง ถ้าคนคนนี้ยังไม่มีคนใหม่นะ มันคือมัน คือเราไม่รู้อะว่า ว่าจะไปตรงกับชีวิตจริงของใครบ้าง บางทีคนคนนี้ก็อาจจะยังโสด ถูกไหมคะ บางทีคนคนนี้ก็มีคู่ใหม่ไปแล้ว อย่างที่ผู้อ่านบรรยายมาเกริ่นมาตั้งแต่ต้นน่ะ มันเป็นไปได้ทุกกรณีอะ เหมือนคนคนนี้พยายามทบทวนกับตัวเองอะ ถาม ถามตัวเองอะ เหมือนอยากจะตัดสินใจนะ แต่ก่อนจะตัดสินใจคนคนนี้ต้องไตร่ตรองถี่ถ้วนละ ถามใจตัวเอง ถามไปถามมาเป็นหลายร้อยหลายพันรอบอะค่ะ จนได้คำตอบของหัวใจแล้วล่ะว่า จะทำตามสิ่งที่หัวใจตัวเองต้องการ กำลังกำลังชั่งใจกำลังจะตัดสินใจกำลังจะ ทำอะไรสักอย่างนะ ไปต่อค่ะ สองถ้วยคุณพระ โอ้โห อันนี้ก็ไพ่แห่งความรักนะคะ คุณพระ ถึงจะเป็นหมาจิ้งจอก แต่ก็เป็นหมาจิ้งจอกเป็นคู่นะคะ Two of Cups จะให้พูดว่าไงดีอ่ะ ให้คนคนนี้รักคุณนะคะ คนคนนี้รักคุณมากเลย ใจมีแต่คุณน่ะ โอ้ย ชีวิต ชีวิตจริง ขอพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าคนคนนี้รักคุณ แล้วก็กำลังหาวิธีจะกลับมาหาคุณ แบบเนียนๆ ใช้คำว่าเจ้าเล่ห์ได้นะ เพราะว่าในภาพคือหมาจิ้งจอก ใช้ได้นะคะ แต่เป็นความเจ้าเล่ห์ที่ เป็นความรักจริงๆอ่ะ เหมือนเหมือนรู้ใจตัวเองอ่ะ เหมือนเพิ่งค้นพบอ่ะว่าฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอนะ ในวันที่ เราจบกันแล้ว โอ้โห พลังงาน พลังงานแรนดอมนี้ วันนี้นะคะ ในวันที่ไม่มีคุณเนี่ย มาบอกรักคุณผ่านคลิปนี้อ่ะ ในวันที่คุณไม่ไม่ได้อยู่ข้างกายแล้ว The Hierophant โอ้ คนคนนี้นะ ช่วงนี้ทุกข์มากนะ ทุกข์มากจนต้อง พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ใช้ธรรมะเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ บางทีก็ บางเคสก็อาจจะติดต่อคุณมาแล้ว แต่โดนคุณปฏิเสธ หลายครั้ง ก็เลยมีความรู้สึกท้อ ก็เลยหันหน้า เข้าหาทางธรรม ยังไม่ถึงขั้นออกบวชนะ แต่เหมือนกับว่าไปขอพรอะ ขอพรให้คุณใจอ่อน ขอพรให้ให้คุณยอมให้โอกาส หรืออะไรก็ตามที่มันจะเป็นการ การเปิดทาง ให้ให้ได้พูดได้คุยได้เคลียร์กับคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ พลังงานคนคนนี้เวลานี้นะ พยายามแบบเข้าหาหลักธรรม พยายามเอาธรรมะเข้าข่มใจตัวเอง พยายาม พยายามนั่งสมาธิ พยายามทำอะไรก็ตามให้ตัวเองสงบให้นิ่งให้มากที่สุด เพราะว่าถูกคุณปฏิเสธ เพราะว่า คุณไม่ให้โอกาส เพราะว่าอะไรก็ตามอะที่ที่มันทำให้คนคนนี้ผิดหวังเสียใจอะ หรือหรือแม้กระทั่งฟิลไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้คุณใจอ่อน หรือเพื่อให้คุณให้โอกาสคนคนนี้อีกครั้ง คนคนนี้ก็ทำนะ เอาจริง เอาจริง คือทำทุกอย่างอะค่ะ ไปวิงวอนขอพรอะไรใดๆ คนคนนี้ทำหมดเลย มาไปต่อค่ะ โอ้โห The Devil ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ มีทั้ง The Hierophant มีทั้ง The Devil พวกคุณตัดกันไม่ขาดนะ คนคนนี้จะพยายามหาวิธีเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า passion มี passion กับคุณสูงมาก ความรู้สึกอะไม่ว่าพวกคุณจะจบกันสิบกว่าปีก็ตามนะ สิบห้าปีสิบเอ็ดปีก็ตามอะแต่คนคนเนี้ย ยังคิดว่ามันไม่จบ จะวนกลับมาหาคุณจะพยายามหาวิธีหาทางเพื่อที่จะเข้าหาคุณ ไม่ได้เลยด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลอะไรอย่างเงี้ยทั้งขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งแบบ อืม The Devil นี่คือไพ่ปีศาจนะคะผู้อ่านไม่อยากขยายความไปอะ คนคนนี้จะทำทุกทางค่ะ เพื่อที่จะได้ พูดคุยกับคุณอีกครั้ง คุณอาจจะเป็น feel ของคนวันนี้ผู้อ่านไม่เปิดไพ่คุณนะ จะดูความรู้สึกของคนคนนี้ล้วนๆเลย คุณอาจจะตัดโอกาสคนคนนี้แบบ ไม่เหลือเยื่อใยอะแต่คนคนนี้ก็ยังยังไม่ไม่หยุดความพยายามที่จะเข้าหาคุณอะเป็น feel The Devil เนี่ยไม่จบง่ายๆนะคะเอาจริงนะแปดถ้วย ต่อให้มีการเดินจากกันไปสักกี่รอบก็ตาม คุณจะเป็นคนเดินไปหรือคนคนนี้จะเป็นคนเดินจากคุณไปก็ตาม คือ feel เหมือนกับว่าต่อให้คุณหนีคนคนนี้ก็จะตามอะค่ะ เหมือนในละครเลยนะ <laughs> พลังงานแล้วแปดถ้วย deck เนี้ยดูสิ มีคนเดินออกไปกลางทะเลทรายอะ โดยที่ไม่สนใจถ้วยน้ำตรงนี้เดินไปแบบ feel แบบไปข้างหน้าลุยไปข้างหน้า แต่ก็จะมีคนตามนะไม่ใช่ว่าจะปล่อยไปอย่างนี้นะคะณเวลานี้นะ คนคนนี้ จะต้องเข้าหาคุณให้ได้มันคือความพยายามโอ้โห The Fool The Fool The Fool The Devil อืม คนคนนี้ บางทีถ้า ถ้าง้อคุณหลายครั้งแล้วแล้วก็โดนคุณปฏิเสธคนคนนี้อาจจะเปลี่ยนแผนนะ เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนวิธียังไงก็คือว่า เอ่อจะนิ่งนิ่งเหมือนกัน แล้วก็ทำเป็นไม่สนใจคุณสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งเพื่อให้คุณตายใจ จะดูปฏิกิริยาของคุณว่ายังรู้สึกกับคนคนนี้อยู่หรือเปล่ายังมีเยื่อใยไหม อาจจะสร้างสถานการณ์ก็ได้นะคะอาจจะสร้างสถานการณ์เป็น feel แบบว่า มาง้อคุณหลายรอบแล้วแต่คุณก็ไม่สนใจเลยเนี่ยก็เลยทำเป็นแบบว่าโอเคถอดใจละ ไปละอ่ะโอเคก็เลือกที่จะ ไปเที่ยว ไป hang out ไปอะไรก็ตามไปตามภาพนี่คือไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวป่าไป camping อะไรอย่างเงี้ยนัดเพื่อนไปเที่ยวนัดเพื่อนสมัยเรียนนัดเพื่อนร่วมรุ่นอะไรไปเที่ยวเงี้ย เพื่อที่จะอัพลงโซเชียลเพื่อให้คุณเห็นว่าก็มีความสุขดีคือพยายามจะดึงดูดจะจะเรียกร้องจะดูดูแบบ อาการของคุณอะถ้าถ้าคนคนนี้ไม่มาตื้อคุณเหมือนเหมือนก่อนหน้านั้นคุณจะเป็นเช่นไร คนคนนี้นะเจ้าเล่ห์นะคะเอาจริงนะเจ้าเล่ห์นะ อาจจะแบบปล่อยให้คุณอยู่นิ่งๆสักพักนึง ดูซิว่าคุณจะมีปฏิกิริยาอะไรไหม จากที่เคยเช้าถึงเย็นถึงอย่างเงี้ย มาง้อคุณถี่ๆเงี้ยก็หายไปเลยอย่างเงี้ย แต่เปล่านะคะ เดี๋ยวคนคนนี้จะวกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ไอการที่หายไปเนี่ยเพื่อที่จะ ไปคิดวางแผนจะเอาไงดี เพราะว่าไม่ไม่รู้ว่าจะจะเข้าหาคุณวิธีไหนแล้วอ่ะ ใช้หลายวิธีคุณก็ คุณก็เฉยอย่างเดียวเลย คุณคุณน่าจะเป็นคนที่นิ่งเฉยแบบ ไม่หือไม่อือไม่รู้ร้อนรู้หนาว อยากทำอะไรทำไป ฉันไม่สนใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้ไม่ถอดใจนะคะ เพราะว่ามีไพ่เดวิลนะ ไม่ถอดใจ แต่อาจจะ ห่างคุณไป เดือนหรือสามเดือนอะไรเงี้ย จะดูว่าคุณจะ เอ่อมีอาการไหม ถ้าถ้า ถ้าหลังจากที่คนคนนี้ไม่มาตื้อถี่ๆเหมือนก่อนหน้านั้น ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ความรู้สึกของเขาในวันนี้ที่ไม่มีคุณนะ คนคนนี้รักคุณค่ะ รักคุณแล้วก็อยากจะได้โอกาส ก็ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่อ่ะกับกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ พลังงานนะคะ ผู้อ่านไม่อยากลงรายละเอียดว่าคนคนนี้มีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เพราะวันนี้เรามาดูแค่ความรู้สึกของคนคนนี้เท่านั้น ที่มีต่อคุณ ไม่เราเราไม่ดูว่าคนคนนี้จะมีใหม่หรือไม่มีอะไรใดๆ เราเราจะไม่ลง detail แต่ว่าไพ่ที่มันออกมาทุกใบเนี่ย มันหมายถึงคุณทั้งหมด คนคนนี้ยังมี passion กับคุณ คนคนนี้รักคุณ ไพ่รักคุณขึ้นถึงสองใบ ชัดเจน ถ้าคนคนนี้ไม่เคยบอกรักคุณเลยนะ ตอนที่พวกคุณ คบกัน คนคนนี้ฝากมาบอกเลยค่ะ ว่ารักคุณ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านนะคะ ขอให้ ผ่านพ้นปัญหาในชีวิตไปได้ในทุกๆเรื่องแล้วก็ทุกๆด้าน ขอบคุณนะคะ ทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ ผู้อ่านถือว่าเป็นกำลังใจ ให้ในการที่ผู้อ่านจะได้มีแรงทำคลิปลงช่องต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุข สุขภาพดีแข็งแรงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองพบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ